สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ สวัสดีวันศุกร์ทุกคนนะครับ ก็วันนี้เราก็น่าจะเดินทางทั้งวันนะครับ ตั้งแต่ตอนนี้ก็หกโมงเช้านะครับหกโมงสิบเก้านาที ว่าจะออกหกโมงก็เลทมาเกือบยี่สิบนาที เดี๋ยววันนี้เราก็เดินทางไปที่เชียงใหม่นะครับ ก็น่าจะเก้าเกือบเกือบเก้าร้อยกิโลนะครับ ก็น่าจะถึงนู่นก็ค่ำเลย น่าจะทุ่ม อย่างเร็วก็น่าจะทุ่มหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยครับ เอ่อเอาละครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเชียงใหม่กันเป็นที่เรียบร้อยก็จะมาเช็คอินที่พักก่อน ก็ทั้งหมดนะครับก็ แปดร้อยสิบสาม กิโลนะครับ ก็เติมน้ำมัน โอ้ น่าจะ สองพัน กว่าบาทได้นะครับ ขอบคุณผู้ร่วมเดินทางนะครับที่หลับมาตลอดทาง
อืม
อันนี้เราพักที่ไหนครับ
ที่นี่คือโรงแรมดอนจันแกรนด์ค่ะ
แล้วจะไปไหนต่อครับ
แล้วเราวันนี้เราก็จะไปเดินนิมมานค่ะ หรือว่าจะไปเช็คอินที่ท่าช้างค่ะ
เดี๋ยวไปเช็คอินแล้วก็เดี๋ยวไปเดินเล่นกันครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่วันนิมมานค่ะ เป็นตลาด มี community มีเบียร์ มีอ่าพวกอาหารค่ะ แล้วก็วันนี้มีเรามาเจอกิจกรรมก็คือเขามีอ่าหนังสือมาขายค่ะ ทุกๆอาทิตย์เขาจะเปลี่ยนไปค่ะกิจกรรมนี้
สั่งอะไรไปครับ
วันนี้เราก็จะมากินชีสกระบับชีสไก่ค่ะ เพราะว่าเขาไม่กินเนื้อใช่
แบบชีสไก่
แต่ว่าเนื้อน่าทานมากเลยนะ ดูสิ
คนเยอะมากเลยครับ เราอยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่วันนิมมานค่ะ
วันนิมมานเชียงใหม่นะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ขับรถกันมาทั้งวันเลย
เพื่อมากินเบียร์ อุ้ย
เพื่อมาหาอะไรกินที่เชียงใหม่ครับ
กระบับไก่ค่ะ
กระบับไก่ชีส นี่มีอะไรบ้างครับ
มีเอ่อซี่โครงหมูคอหมูสามชาน่องไก่เนื้อหัวซี่โครงแกะมีแต่ทุกอย่างนะคะพี่และไม่ไล่ราคานะคะพี่ดูก่อนได้นะคะชาดูราคา
อืม เอา เอา เนื้อวัว
นี่เหรอจ๊ะ
กินเนื้อวัว เอาเนื้อวัวย่าง มีสะดุดสะดุดไหม เดินตลาดกันนะครับ หลังจากที่เราได้ของกินกัน ไปช็อตหนึ่งแล้ว อิ่มหรือยังครับหรือว่าแค่ครึ่งท้องตอนนี้
ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ เดินขึ้นไปดูข้างบน
เนี่ยถ่ายรูปตรงนี้ไง ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันนะครับ
อยู่ที่ ท่าช้างคาเฟ่ค่ะ
แก้วแก้ว ดีที่ท่าช้างก็หวานเจี๊ยบครับ สุดท้ายเราจะกลับไปพักผ่อนกันแล้วครับวันนี้วันนี้
ได้ค่ะ
ท่าช้าง
อันนั้นใหญ่ม
ต้องยอมรับว่าอาณาจักรท่าช้างเขา
ใช่ ไม่มาถือว่าพลาด
ใครไม่มาเชียงใหม่ก็ต้องมาที่
มาเชียงใหม่ต้องมานะคะ ถ้าไม่มาถือว่าพลาด
ก็เดี๋ยวเราจะไปพักผ่อนกันแล้วนะครับผม